มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
คุณพ่อขา
โอ้โหอะไร ตกใจ
ตกใจทำไมล่ะคะ
เอาจะถามอะไรพ่อ
คืออย่างนี้สงสัยแล้ววันนี้ today ในเราเราเนี่ยมัน
เออวัน
what happened คะ
แฮปเพนเพนไหนอะ
เพนไหนอะ
เอาภาษาไทย
เกิดอะไรขึ้น
ทำไม
วันนี้เรารับสมัครพนักงานแผนกอะไรคะ
แผนก อ๋อไม่รู้ว่าแผนกไหนงั้นฟังพ่อถ้อยแถลงให้ฟัง
โอ้โหถ้อยแถลง
เออ ก็วันเนี้ยแผนกนี้ไงแผนกส่งเสริมการขายไง
อ๋อ
และยิ่งตอนนี้ครบรอบสิบปีด้วย
ค่ะ
กาแฟพันธุ์ไทยนี่ยืนหยัดนี่นะราคาไม่ขึ้นทั้งเมนูใหม่เมนูเก่าไม่ขึ้น
โอ้ my god
ไม่ต้องกอดพ่อแก่แล้ว
ใครจะกอด โอ เอ็ม จี โอ้ my god
อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ มีแต่คนชมแบบนี้แหละค่ะ
เดินมาแต่ไกลนึกว่าใคร
ใครคะ
ใครคะเนี่ย
ฮะ คุณฟาร่า
อ๋อคุณฟาร่าที่มาเป็นคอมเมนต์วันนี้คุณพ่อ
อ๋อเชิญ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 
คุณฟาร่าสวัสดีค่ะนี่คือร้านกาแฟพันธุ์ไทยเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆค่ะ
อืมดีจังเลย
มีเมนูใหม่แนะนำด้วยนะคะ
ว้าว ไหนล่ะคะเมนูใหม่มีอะไรบ้าง
เมนูใหม่ของเราคุณฟาร่าค่ะเขาเรียกว่าเมนูไทย dessert ค่ะเป็นขนมไทยนะคะที่ว่าเราเอามาเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาการกินเรียกง่ายๆนะคะว่าขนมไทยที่สามารถดื่มได้
อืม เออ อุ้ยโอ้ my god มากเลยอ่ะ คือแบบแล้วมันมีแบบเมนูอะไรอะคะ
มีหลักๆเลยค่ะคุณฟาร่า
อะไรคะ
ลองฟังดูนะคะ
ได้ค่ะ
มีทั้งหมดนะคะอันนี้อยาก present มากเลยมีทั้งหมดสามเมนูค่ะ
โอ้ โอ
เม้นูแรกของเราเนี่ยนะคะเรียกว่าอัมพวา Cup and Co เมนูที่สองนะคะฝอยทองไทย
อืม
tea และเมนูสุดท้ายนะคะลอดช่องสิงคโปร์ blend
โอ้ยแบบน่ากินทุกเมนูเลยค่ะแต่ว่า
จริงเหรอคะ
ดิฉันเนี่ยอยากกินมากเลยนะคะ
อะไรคะ
เอาเป็นแบบลอดช่องสิงคโปร์
โอ้โห ชอบลิ้นมากเลยถ้างั้นจัดให้ค่ะลอดช่องสิงคโปร์ ลิ้นดีอย่างนี้ไม่น่าเบ่นสามีไปนั่งเลยค่ะ
พูดดีนะคะเนี่ยนี่
เชิญนั่ง
ชาแนล
แล้วทำไมคะ
จันแนว
แสนหก
มันพิเศษยังไงมาทำจากหนังอะไรคะเนี่ย
หนังนี่แหละค่ะ
แหม
ว้าย
โกหก
มาอีกแล้ว
คุณท่านสวัสดีครับ
โอ้ยอ้าวคุณเมธามาพอดีเลยเอา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเชิญเชิญนั่งกับคุณพระล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีมาก
อันนี้แนะนำก่อนนี่หรูหราลูกสาวผม
ฮะ
หรูหราลูกสาวผม
อ๋อคุณลูหลาสวัสดีครับ
ลูกสาวสวัสดีค่ะเป็นลูกสาวของคุณพ่อ
ลูหรา คุณหลูหรานามนามสกุลอะไรครับ
บอก
หมาเห่า
หนูหราหมาเห่า
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
เอาแหมฟังเฉยๆชื่อที่ฉันอาจจะไม่สนุกแต่ถ้ามีดนตรีเข้ามาเกี่ยวสนุกเลยค่ะ
ครับ ยังไงฮะ
อ้ายหมาเห่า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  หมาเห่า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 ห้องห้องเอ๊
เออเออนี่โทษไม่ต้องประกวดแล้วไอการออดิชั่นออดิชั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เต้นได้ขนาดนี้ใครจะมาสู้ชนะไปเลยดีกว่า
เอา ไม่ได้คุณพ่อ
โทษนะคะโทษนะคะโทษนะคะที่นี่มีร้านซ่อมกระเป๋าไหมคะ
ว้าวจะมาทอดกระเป๋าเลย
ค่ะ
ที่ไหนว่าแสนหกไง
วุ่นวายมากๆอุ้ยแต่
จะเริ่มงานหรือยังครับเนี่ย
เชิญเชิญ
อยากเริ่มอยากเริ่มใจจะขาดค่ะแต่ว่าเริ่มไม่ได้
เอ้าติดอะไรฮะเนี่ย
ไม่มีพิธีมือ
พิธีกร
อย่า
ผมนี่แหละครับพิธีกร
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
จะไปโกหกคุณทำไมล่ะครับ
คุณจะทำงานก่อนหรือว่าอยากกินเครื่องดื่มก่อนดีคะ
เอ่อเอ้ยก็ดีสิครับมีอะไรแนะนำบ้างฮะ
แนะนำไหมคะ
ครับผม
ในฐานะ
ฐานะ
เห็นฝอยแบบนี้
เฮ้ยเขาเรียกเขาครับ
เครานั่นแหละค่ะแต่มันไปตรงกับเมนูหนึ่งของเรา
ครับผม เมนูอะไรฮะ
เมนูฝอยทองไทยที
โอ้ยเมนูนะน่าสนใจนะฮะ
ดีไหมคะ
ขอสักแก้วก็ดีนะฮะกระได้กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง
ผมกลัวคุณเหนื่อย
ครับ
นะคุณไม่ต้องไปคอมมงคอมเมนต์หรอกคุณมาเป็นพิธีกรอย่างเดียวกันแล้วกัน
อุ้ยนายท่าน ผมรับหน้าที่มานะฮะก็คือเป็นพิธีกรด้วยและนั่งคอมเมนต์ด้วยแล้วผมไม่เป็นใครจะมาแทนผมแล้วครับ
โอ้คุณจะเหนื่อย โอ้ผมมีครับลูกชายผมสุดที่รักเลยครับ
คนไหนเนี่ย
ออดออดปากดีลูกพ่อมาช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว นี่
โอ้
ไม่
คุณ
ไม่ได้ให้น้องกินอะไรเลยเหรอ
อืมกินแล้ว
หุ่นดีหน้ารอเหมาะสำหรับที่จะเป็นพระเอกภาพยนตร์
เออ
สถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าอีกยี่สิบปีต่อมาเปลี่ยนเป็นเท็กซัสบุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบเขายืนโดดเด่นสง่าณที่แห่งนี้เขาเหลียวมองทางด้านซ้าย เอ่อ
จ้า
ซ้ายครับท่านครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สวัสดีครั
อย สวัสดีค่ะ สกีให้บริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สินค้าบ้าน เครื่องมือช่างและฮาร์ดแวร์ ซื้อ
ซื้อง่ายจ่ายสบาย ครบจบที่เดียว
อุ้ย ได้สโลแกนแบบนี้แสดงว่าเป็นลูกค้าประจำแน่เลย
ลูกค้าประจำครับเป็น เอฟ ซี เลยครับ
โอ้ยใจดีดีใจ นี่คุณพี่ขาวันนี้สนใจรับบริการสินค้าตัวไหนดีคะ
เออพี่สนใจอยากจะได้เครื่องดูดฝุ่นสักเครื่องนะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ
เออน้องครับพี่สอบถามหน่อยถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านเราสามารถกดสั่งได้เลยไหมครับ
กดสั่งได้เลยสิคะ
เอ้ยแล้วจัดส่งนานไหมครับ
โอ้ยเรามีบริการจัดส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมง หรือ same day ภายใน หนึ่ง วันเราก็ทำได้ค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ
ใช่ยังไม่หมดแค่นี้คุณพี่ ถ้าคุณพี่สั่งสินค้าไปแล้วยังไม่มีช่างทำให้ เรามีบริการคิวช่างพร้อมติดตั้งให้เลย
โอ้โหดีสุดๆเลยครับ
ใช่
สุดยอดครับนี่
นี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะ
อ้าว พี่ดำปลาเผา หัวใจที่มีรอยช้ำ
เฮ้ยบ้าเหรอ
จะเดินไปไหนครับเนี่ย
ดูหน้าสิ
เป็นไรครับหน้าเศร้าๆ
เอ็งรู้ไหมข้าจะมีชีวิตอยู่ได้แค่เจ็ดวัน
อย่าบอกนะครับว่านักพวงเป็นลูกน้ำพอเจ็ดวันแล้วกลายเป็นยุง
เป็นยุงทันสมัยซะด้วย
ยุงอะไรทันสมัย
ยุงลายส่งสวัสดีวันจันทร์ บ้าเลยเฮ้ยซีเรียสเลยเนี่ย
ซีเรียสอะไรตลกอยู่เนี่ย
ซีเรียส จะไปหาหมอมาหมอบอกว่าฉันเป็นโรคร้าย จะมีชีวิตอยู่ได้แค่เจ็ดวัน
โอ้ยจริงเหรอครับ ดีใจด้วยนะครับ
เย็นเรื่องฉลองกัน เฮ้ย แต่ข้าปลงแล้วล่ะ ต่อไปนี้ข้าจะไม่คิดอะไร สิ่งที่ข้าจะทำต่อไปคือ จะเข้าวัด
ดีครับน้องพวงเข้าวัดจิตใจเราได้สงบแล้วก็อยู่กับธรรมะไปจนลมหายใจสุดท้ายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วเข้าวัดไปทำไมอ่ะ
ไปเตะไก่ ไอ้แจ้ตัวแสบ เดินผ่านวัดไม่ได้ จิกข้าทุกที ก่อนตายทำไมได้เตะมัน ตายตาไม่หลับ
โอ้โหน่าสงสารจริงๆสงสารไอ้แจ้ไม่น่าเกิดมาร่วมโลกกับน้าเลย
สงสารข้าใช่ไหม ใช่ไม่น่าเกิดมาร่วมโลกกันไอ้แจ้เองกับข้าต้องอยู่กันคนละโลกเจอที่ไหนเตะที่นั่น เตะให้ครบเจ็ดวันฮ่าฮ่าก่อนที่ข้าจะตายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฟังเสียงนะฮะแบบ อย่างนี้นะ
ได้ได้
ดูลักษณะการแต่งตัวของเขาถ้าเป็นไก่ก็เปรียบเก่งในทางเชิญชนถ้าเป็นคนก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เด็ดขาดคือเสียงกำปั้นเสียงปืนคือเสียงสวรรค์ประจำตระกูลของเขาเขาตัดสินใจเหลียวมองทางด้านซ้าย หันมองทางด้านขวา เขามองไปข้างหน้า เขาเห็นแล้วคฤหาสน์หลังใหญ่ราคาพันกว่าล้านอยู่ตรงหน้าเขาและแล้วเขาจึงตัดสินใจตะโกนก้องอย่างสุดเสียงพี่ครับ
พี่ครับ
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 ดูดซ่วมไหมครับ
ไปดูด้วยนะครับ
อะไรกันเนี่ยคุณเมธา ดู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 ส้วมแล้วด้วย
อุ้ยลูกคุณท่านหล่อมากครับ
แหมคุณชวนลูกผมดูดซ่วม
อันนี้ผมแซวเขาเล่น
ผมขำ
โอ้นี่เขาเพิ่งมาจากต่างประเทศแหละครับผมเพิ่งเห็น
พาน้องพาน้องไปนั่งที่
บริษัทฟอร์ครับเชฟฟอร์ครับ
ไปก็คือ
เฮ้ยบริษัทฟอร์แคล
ไปจะคิด
บุตรเฮ้ยบุตรการพอดิสันคือโฮเทล
Hello Hello, good morning everybody. Everybody is being happy again.
เอาพูดกับเขา
จักกู
เฮ้ยบริษัทฟอร์ปานโคมพาดิยูสปีกอ
เป็นกู
เฮ้ย
We like how we can can you
กู
Wow, and he like have a banana.
ไปกู
We could
บอกให้พาน้องไป commentator
ไปจ่ายได้เหรอ
พ่อ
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 พ่อ พ่อ
พ่อเรา
Go go you go sit sit
Okay, sit here together.
Okay.
Okay, okay, okay.
Thank you.
โอเค thank you
Thank you.
โอเคเอาละครับตอนนี้
มีคนมาคัดเยอะไหมคุณเมธา
วันนี้มากันสามทีมสามโชว์ด้วยกันครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกา
เวลา
เวลาก็จัดโชว์แรกไปก่อนเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ท่านแรกเลยดังในโซเชียลมากๆเอามา cover เลยฮะดูซิว่าจะชื่นชอบกันหรือเปล่า
อ้าวคอมเมนต์
นะครับ
ดูคอมเมนต์
พบกับคุณลูกตั้มปลาเผาครับ
หัวใจที่มีรอยช้ำแรงดังถูกแทงด้วยเข็ม แทงเข้าไปปักเข้าไปทางเล่ม โอ้มีรักเหมือนคนมักเล่นเกม แพ้เกมอกหักอยากตาย หัวใจพี่พังย่อยยับ
ชอบมากเลยขอจับมือหน่อยได้ไหม
แม่
โอ้ยตายแล้วนี่ โอ้โห
คุณหลบได้ไหมเดี๋ยวผมไปเดินให้เขาจับมือ
โอ้ยตายแล้ว
อย่ารีบรีบรีบมืออยู่นี่ดูดีๆก่อน
แล้วจับเน้นมากเลยครับเน้นมาก
ก็ไม่ได้อะไรนี่ เก่งข้าวรอไว้ก็ปั๊บ เดี๋ยวให้กรรมการคอมเมนต์หน่อยนะครับคุณคุณฟาร่า
ฟาร่า
เชิญคอมเมนต์นะดูชอบไหมอะไรไหม
ชอบนะคะมันก็โอเคนะคะแต่ว่ามันแบบ มันเหมือนเดิมไปหน่อยอะค่ะคือมันเล่นซ้ำแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะคือกี่เทปกี่เทปก็เล่นแบบนี้บอกว่าผมชอบเขาอะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่จะไปบอกเล่นซ้ำไม่ได้ต้องบอกว่าคนน่ะก๊อปปี้เขาแบบนี้เยอะบ่อยมาก
ไม่ค่ะเขาเล่นซ้ำค่ะ
เขาเลยไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบค่ะแล้วก็แบบเหมือนแบบบอกบอกไม่ถูกค่ะยังไงก็ไม่รู้อะ
โหแล้วดูลูกชายของเจ้าของบริษัทกำลังหาข้อมูลอ่านข้อมูลน่าดูเลยนะฮะคุณเห็นดูประวัติเขาเห็นไหมครับ
เห็นครับ
แล้วประวัติเขาเป็นยังไงฮะ เขาจบอะไรมาเขาเรียนที่ไหนฮะ เขาเรียนสหรัฐอเมริกาหรือที่อังกฤษครับ
จักรีครับ
อังกฤษนะฮะ
ครับผม
ครับผมปริญญากี่ใบครับ
ห้าใบครับ
อุ้ย คุณปริญญาห้าใบเลยเหรอฮะ
ประวัติดี
เออแล้วเออคุณคุณจำรัดนะครับ
ไม่ชอบครับ
เฮ้ยคุณกระซิบบอกดีกว่าเดี๋ยวเขาจะ
กระซิบบอกดีกว่าค่ะ
อ่าได้ครับ
เสียใจ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะคะ
ครับผม
ค่อยๆกระซิบนะฮะ <coughs> เขาพูดว่าอะไรฮะ
เขาเรียกหูฉันค่ะ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คุณจำรัดฮะพูดนะฮะอันนี้ไม่เอาโอเค
กระซิบ โอ้ไอ้อะไรอะคะดีค่ะเอาดีๆค่ะ
คุณพูดเป็นภาษาไทยสิ
เขาบอกว่าไม่ตลกแล้วก็ไม่ดีเดินไม่สวยคือดูไม่ได้อะค่ะควรที่จะปรับปรุง
คุณฮะ นี่เขาให้เดินให้มีความหล่อนะเขาไม่ได้มาเดินให้ตลกไอ้ที่ตลกนะคิ้วเขาครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ เจ อี วี Bike Ride of the Future การขับขี่แห่งอนาคต ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอดูหน่อยนะฮะ
ได้เลยค่ะ เชิญดูด้านในได้เลยค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ
คันนี้ก็สวยนี่ก็สวยนี่ก็สวย นี่ก็สวย
คุณพ่อปากหวานอีกแล้วอ่ะ
เรียกพี่ได้ไหม
แซวเล่นค่ะ
เออน้องจ๋าเออรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นอะไรจ๊ะเนี่ย
ค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่น Saber Tiger ค่ะ เร็วแรงขับสนุกใส่แบตเตอรี่ สอง ก้อนค่ะ วิ่งได้ไกลนะคะ จะขับไปทำงานหรือว่าจะออกทริปกับเพื่อนๆเนี่ยก็สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่า swap สลับแบตเตอรี่ได้เหมาะกับทุกการใช้งานเลยค่ะ
อืมแล้วมันวิ่งบนถนนใหญ่ได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่า เอ เจ ของเราเนี่ยจดทะเบียนได้ค่ะ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันดียังไงอะ
ดีมากๆสำหรับยุคนี้เลยนะคะ เพราะว่าประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัดค่าบำรุงรักษาค่ะ เพราะเป็นมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ น้ำมันจะแพงแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเงียบไร้มลพิษ และเป็นมิตรกับธรรมชาติค่ะ
โอ้โหงั้นดีเลยพี่เอาคันนี้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
พี่จะขอเป็นคนเลือกแบบฉลาดล้ำนำสมัยด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ
ได้เลยค่ะ เพราะ เอ เจ พระเอก อี วี มีจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
เฉียบเลยน้องเอ้ย
จัดเลยนะคะ
อ้าวจัดเลยจัดเลยจัดเลยอ้าวไอ้เค
ได้เลยค่ะ
เอา
เป็นอะไรเนี่ยเดินหน้าเครียดๆเนี่ย
ผมก็เครียดเรื่องพ่อผมมาสิผมคงไม่ได้เรียนสาขาที่ผมชอบแล้วล่ะ
อ้าว แล้วเอ็งไปเรียนสาขาอะไรวะ
ก็ผมบอกพ่อเมื่อวานผมอยากเรียนช่าง
เรียนช่าง
อืม
แล้วพ่อเอ็งว่าไง
อืมพ่อผมก็ไม่ยอมมาดิเดินถือมีดมาเลย
เฮ้ยอะไรวะ แค่ลูกจะเรียนช่างกลแค่นี้ต้องถึงกับฆ่ากับแกงกันเลยเหรอ
คือผมไม่ได้อยากเรียนช่างกล
เอ็งเรียนช่างอะไร
ช่างเสริมสวย
เสริมสวย
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้เคนี่เอ็งอย่าบอกนะว่าเอ็งเป็น
ใช่หนูเป็นหนูเป็นชายสีม่วงหนูรักสวยรักงามไปเรียนด้วยกันไหม
โอ้ย ไอ้ เค นี่รุ่นพี่ฉันเพิ่งจบมา
ตายแล้ว
อืมไม่ต้องเครียดเลยซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่แล้ววันนี้เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปจับผู้กัน น้องออกวันนี้เลยได้ไหม
ได้เลยค่ะคุณแม่
เจอตัวแม่
ยังเรียกพ่ออยู่เลย
มากเลยนะดูสิดูเนี่ยโอ้ยสวยมากเลยพี่ นี่สองคนนี่คือรุ่นใหม่เหรอคะ
อ่าใช่ครับนี่คือพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่แบบ slide fan รุ่น เอส สิบหก เอ็น หนึ่ง และแบบ table fan รุ่น ที สิบหก เอ็น หนึ่ง ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อนครับผม
โอ้ยแล้วมันต่างจากรุ่นเก่ายังไงครับพี่
ครับเปลี่ยนรูปทรงตั้งแต่ฐานไปถึงหน้าปัดตั้งแต่ใบพัดไปถึงที่จับแต่ที่ไม่เปลี่ยนคือค่าไฟครับประหยัดแบบสุดๆครับจะตั้งมุมไหนห้องไหนก็สวยไปหมดไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวหรือห้องนั่งเล่นครับผม
สุดยอดเรื่องประหยัดไฟอยู่แล้วนี่พี่คะถ้าอย่างนั้นต้องขอทดสอบ
ตามสบายเลยครับ
สวยจริง โอ้ยปิดครับพี่ปิดครับพี่
ได้ครับ
เบอร์สองเลยนะ
เป็นไงครับโอ้โห
โอ้ยเย็นดีจังเลยค่ะ เย็นมากเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะพี่ขาเอาอย่างละตัวเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
จัดให้เลยนะคะ แม่เมื่อไหร่มันจะมากันเนี่ย ไปกันนานมากเลยเนี่ยเอ้า
คุณแม่สวัสดีครับ
ทำไมช้าจังอะลูก
อ้าวก็รถเมย์มันมาช้านะเมย์จ๋า
คุณแม่ครับเมื่อตะกี้นี้ลูกทำความดีมาด้วยครับคุณแม่ครับ
อุ้ยทำความดีอะไรเล่าให้แม่ฟังหน่อย
ก็ตอนที่อยู่บนรถเมล์ครับคุณแม่มีคุณยายคนหนึ่งเดินขึ้นมาครับแล้วทีนี้เขาไม่มีที่นั่งครับพ่อก็เลยบอกให้ผมลุกขึ้นและให้คุณยายนั่งครับคุณแม่ครับ
โอ้ยเก่งมากนี่แหละสุภาพบุรุษลูก
แม่ครับ
พ่อเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแทนที่จะลุกขึ้นเองให้ลูกลุกขึ้นแทนใช่ไหม
เอ้า
แบบนี้ไม่ดีนะลูก
คุณแม่ครับคุณแม่อย่าเพิ่งว่าคุณพ่อ
อย่าว่า
คุณพ่อเขาก็ทำความดีเหมือนกันครับคุณแม่ครับ
ทำความดียังไงลูก
ก็พอผมลุกให้คุณยายนั่งเสร็จปุ๊บก็มีพี่สาวคนสวยคนหนึ่งเดินขึ้นมาครับแล้วก็มายืนตรงที่คุณพ่อนั่งครับแล้วพ่อก็ให้พี่สาวคนนั้นนั่งครับ
โอ้ แล้วพ่อก็ลุกขึ้นมายืนกับลูกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับพ่อให้พี่สาวคนนั้นนั่งตักครับแล้วให้ผมยืนต่อครับคุณแม่ครับ
โอ้แบบนี้ถูกลูก
ถูกต้องใช่ไหมจ๊ะ
ถูกต้องเสียแก เอามานั่งตักเลยเหรออย่าอยู่อย่าอยู่เลย
โอ้
แม่อย่าครับแม่อย่า
อย่าอยู่ตบพ่อเหรอ
อย่าอยู่กระทืบคุณพ่อครับเอาเลย
โอ้ย
บอกครับแล้ว เอาเลยแม่
แม่จูจูแม่จูจู
บอกว่าเดินดีกว่าคุณลูกตั้ม
ใช่
เพราะฉะนั้นขอเพลงหล่อๆให้เขาเดินอีกครับ
ไปเลยค่ะ พี่จะได้ไปกินไปกิน
หัวใจที่มีรอยช้ำ
ยิ้มด้วยยิ้ม
อะไรอะไรตกใจเลยครับมาตกใจอะไรฮะ เอา
นี่
ตกใจ
บอกแล้วเอายาเอายาให้น้องกินก่อนก็ไม่ยอม
น้องกินแล้วตกใจอะไรอะ
สุดยอดเลยครับ
คุณจำรัดเชิญฮะ
เลยอะชอบจังเลย
ชอบ You know you can space go to Please may have you find Thank you. Goodbye.
โอ้ย
ขยันคุยซะด้วย
สนุกอยู่คนเดียวบ้า เดี๋ยวชมโชว์ชุดต่อไปนะฮะการแสดงโชว์ชุดที่สอง
ยังมี
มีครับมีครับเป็นโชว์จากลิซ่าและฟิลิปครับ สวัสดีครับโอ้โห โป๊หน้าโป๊หน้าให้ด้วย เป็นเรื่องละ
มินิเมาส์
จะจะอะ
เต้นสวยด้วยอ่ะ
ช้อน
ดูนะฮะคุณดูที่ช้อนนะครับช้อนนี่เห็นกี่คันครับ
คันเดียวค่ะ
ช้อนมีหนึ่งคันนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่ช้อนจับตาดูให้ดีนะครับ
สองคัน
แยกมาเป็นสองคันแล้ว ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับลองจับตาดูให้ดีนะเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ดึงออกมา กลายเป็นช้อนสามคันนะฮะท่านผู้ชมคนดูทุกท่านครับ ยังไม่หมดนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขา
ครับ
เคยเห็นแต่มันชิ้นเล็ก
อ๋อตัดไม่ทันครับ
ฉีกกันให้เป็นก้อนเนี่ย
ตัดไม่ทันครับ
ดูชุดต่อไปครับ
ได้แค่สามเหรอ
และชมการแสดงจากลิซ่า คู่หูดูโอของเขา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  อะไรฮะ
นี่ลิซ่าหรือไฮยีน่า
ลิซ่าสิคุณมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ลิซ่าเหรอเออเผลอแป๊บเดียวโป๊หน้าหลายเทปแล้วเนี่ย
แอบไปตอนไหนไม่รู้แล้วแต่งไวซะด้วย
ใช่
เอ๊ะแล้วคุณลิซ่าจะโชว์อะไรครับ
โชว์มายากลค่ะ
เมื่อกี้ฟิลิปโชว์ไปแล้ว
โชว์เดี๋ยวดูลิซ่า
ดูฮะ
ลิซ่า
โอ้ และนี่คือลูกบอลดูนะฮะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ
ครับ
ดูที่ลูกบอลอย่าดูที่หน้านะครับ
ที่หน้า
ขยันแต่งแล้วก็ขยันลบ
นี่ฮะแจ็คกิ้งครับโอ้โหแยกส่วนประสาทได้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก่งอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
นับเด็ดนับดูจับตาดูให้ดีครับท่าน
ต่อฮะ
ดู
One
หนึ่ง
two three
เอ้าหายไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
ไป
ลิ
เป็นไงลิซ่า
ลิ ลิบ้านะเวลิซ่าลิบ้า
ชุดต่อไปลิซ่าหยิบผ้ามา
เชิญครับ
ลิซ่าเฮ้ยลิซ่าลิซ่ามาอ่า ทางนู้นโยนมาทางนู้นโยนมา เฮ้ย
ใครใครใคร
ใคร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 
ก็ไม่ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัว
แล้วใครใคร
เก๋
มองมา
ดูนี่ดูโชว์นะ
เอาไหม
เพลง
เอาไหมมองไหม
โอ้ ยพอแล้ว พอแล้วเด้อ เออ
เออ
นุ้ยนุ้ยนุ้ยไอ้ไอ้นุ้ย
ฮะ ฮะ
ไม่ฉีดจบยังไม่ฉีดจบยังไม่นุ้ย
อ๋อ ผมเตือนเขาเตือนเขาเฉยๆฮะขอโทษครับผม